ค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่ 12 นะคะ เป็นพหุนามดีกรี 4 เหมือนกัน เป็นสมการพหุนาม ซึ่งวิธีนี้เราอาจจะจากข้อที่แล้วเนี่ย ในข้อที่ 11 เราจะหาค่า px ค่า x ทีละค่า แล้วเราก็หาไปเรื่อยๆ แต่คราวนี้เราลองมาหาอีกวิธีหนึ่งดูว่าใกล้เคียงกัน แต่ว่าก็สามารถนำไปใช้กับโจทย์ที่หลากหลายได้นะคะ ในการเลือกใช้วิธีแรกทำยังไงก่อนจำได้ไหม 1 เราต้องเรียงพจน์นะ ชี้ 4 ชี้ 3 อย่าลืมเครื่องหมายด้วยนะ ชี้ 2 ชี้ 1 ชี้ 0 ก็คือตัวเลขนั่นเอง เอาละเสร็จแล้วทำไงต่อคะ ให้อะไร ให้ px เท่ากับ 2x กำลัง 4เท่ากับพหุนามนั่นแหละที่เราเรียงพจน์แล้ว วันนั้นจะใช้ตัวเนี้ยตัวหลักในการแก้นะคะ คราวนี้เราก็เหมือนเดิมเลยไปหาอะไรกัน ไปหาอะไรกันคะ เราก็ไปหาตัวประกอบ คราวนี้ตัวประกอบมาเช็คหน่อยซิ6มีตัวประกอบอะไรบ้าง ตัวประกอบของ6ก็มีบวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3บวกลบ6โอกาสเป็นไปได้2มีอะไรบ้าง บวกลบ1บวกลบ2เสร็จแล้วก็เป็นสีไหนกันจะได้เอาไว้ดูได้เนาะเราก็เอาอะไร เอาสัมประสิทธิ์ตัวหน้าหารตัวหลังนะ ก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก ถ้าเอา1หารแต่ละตัวก็เหมือนเดิม เอา2หาร2ก็ได้1เหมือนเดิม ก็จะเป็นบวกลบ3ส่วน2 2หาร6ได้3อ้าวก็ได้เหมือนเดิม ก็แสดงว่าได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งแค่นี้ แสดงว่าโอกาสเป็นไปได้ค่า x ของเราก็คือในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นคำตอบลองเช็คดูซิว่าค่าที่ได้ของเรา p คือเท่าไหร่ 1 ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้นะ 1 ได้นะ แทนเลย 2 นะ คูณ 1 นะคะ ยกกำลัง 4 เดี๋ยวครูจะแทนไปเรื่อยๆ นักเรียนอาจจะทำแล้วก็มาเช็คกับครูก็ได้นะคะ อาจจะยังไม่ต้องมานั่งดูคลิปครูดูโจทย์แล้วก็ลองนั่งทำดูซิว่าเราทำเนี่ยโอเคไหมนะ ตกลงได้เท่าไหร่คะ คุยเร็วหน่อยละกันนะ ได้0นะ0ตัวนี้คืออะไร คือเศษนั่นเอง คราวนี้ครูจะไม่ไปหาสังเคราะห์ก่อนแล้ว ครูลองทำอีกวิธีหนึ่งว่ามันก็ได้คำตอบนะ ถ้าเกิดไปเจอโจทย์อีกประเภทหนึ่ง ครูจะหา p อีกต่อไป p ตัวที่2 ตัวที่2คืออะไร ที่แทนแล้วทำให้ก้อนนี้มีค่าเป็น0 ดูแล้วถ้าเป็นค่า 2 ได้ไหม เช็คสิ 2 2 เป็น2คูณ2ยกกำลัง4 13คูณ2ยกกำลัง3นะ ครูก็จะแทน2ไปเรื่อยๆ ได้เท่าไหร่คะเนี่ย2ยกกำลัง4 16คูณ2 32 2ยกกำลัง3ได้8คูณ13 104 2ยกกำลัง2ได้4 28เท่าไหร่ ได้112ลบ46คูณเข้าไปบวก6มีค่าเป็น0ขณะนี้เราจะเห็นอะไรเราจะเห็นว่าเราได้คำตอบมา2ตัวนะ คือ ตัวแรก x เท่ากับ1ก็แสดงเราได้อะไรมาเราได้คือ x ลบ1เท่ากับ0นี่คือคำตอบ ตัวประกอบตัวที่1ตัวที่2 2ของเราคืออะไร2ของเราคืออะไร2ของเราคือ x เท่ากับ2ก็จะเป็น x ลบ2ใช่เปล่าเท่ากับ0เราก็ได้ตัวประกอบเพิ่มอีก1ตัว เพราะฉะนั้นได้มา2ตัวแล้วนักเรียนอาจจะทำอะไรได้ทำได้โดย เราแสดงว่าถ้า2ตัวนี้เป็นตัวประกอบของ px ดังนั้น เรานำเอา x ลบ1กับ x ลบ2มาคูณกันคูณก่อนแล้วกันได้เท่าไหร่ คูณลัดจำได้ไหม x ยกกำลัง2นะคะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลลบ1ลบ2เป็นลบ 3x หลังคูณหลังก็จะกลายเป็นบวก2ถ้าเกิดว่า เรา รู้ว่า x ลบ1เป็นตัวประกอบ x ลบ2เป็นตัวประกอบก็แสดงว่าผลคูณตัวนี้ ก็ต้องเป็นอะไรด้วย เป็นอะไรลูก เป็น ตัวประกอบของใคร ของ px ด้วย ถ้าเป็นตัวประกอบหมายความว่ายังไงก็หมายความว่า ก็ต้องหารได้ลงตัว หารลงตัวแล้วไงต่อหารแล้วก็แสดงว่ามีเศษเป็น0นั่นเองคราวนี้เราก็จะลองใช้ในการหารอ้าวแล้วจะหารอย่างไรคราวนี้เราจะมาใช้การตั้งหารแต่คุณดูพื้นที่ก่อน ว่าพอไหม ล่ะลองดูแล้วกันขอลบเส้นหน่อย อ้าวคราวนี้ ตั้งหาร ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะ px เราคืออะไรจำได้ไหม2อะไร 2x ยกกำลัง นะ 2x ยกกำลัง4ลบ 13x ยกกำลัง3บวก 28x ยกกำลัง2จริงๆอ่ะวิธีนี้ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันแต่ครูอยากให้เรียนดูว่า ถ้าเกิดว่ามันก็มีความหลากหลายในการคิดแล้วบางคนก็ตั้งหารไม่เป็นแหละเพราะว่าห่างไกลจากการคิดตัวนี้มานานเหมือนกันนะคะคราวนี้ เอาละเดี๋ยวเรา ขีดเส้นก่อน เอาละวิธีการ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีดีกว่าจะได้เห็นง่ายๆตัวหารคือ x ยกกำลัง2ลบ 3x บวก2นะใครที่หารไม่เป็นหรือลืมไปแล้วนะคะมาครูจะทวนให้ เอาละทำยังไง1ตัวหน้าเลยลูกให้นำตัวหน้าหารตัวหน้าเท่านั้นเอาหัวหน้าหารหัวหน้าเลย x ยกกำลัง4หาร 2x ยกกำลัง4ข้างหน้า x คือเลข1เพราะฉะนั้น1หาร2ก็ได้2 x กำลัง2หาร x กำลัง4ก็เป็น x ยกกำลัง2โอเคไหม เสร็จแล้วนักเรียนก็จับเอาอะไรเอาไอ้ตัวผลหารนั่นแหละย้อนกลับไปคูณทีละพจน์ แล้วใส่เข้าไป 2x ยกกำลัง2คูณตัวแรกก่อน คูณตัวแรกก่อนก็จะกลายเป็น 2x ยกกำลัง4คูณตัวที่2ลบ2ลบ3เป็นลบ 6x ยกกำลัง3 2คูณกับ2ก็จะกลายเป็น 4x ยกกำลัง2ลบค่ะ ลบนะตัวที่ ไม่มีเพื่อนมาคิดด้วยก็ต้องชักลงมาเลยนะคะลบอย่าลืมว่าเราลบเพราะฉะนั้นตัวเครื่องหมาย4ต้องมีค่าเป็นลบ4ต้องกลับเครื่องหมายตัวล่างเสมอ ลบ4กับบวก28ก็จะกลายเป็น บวก 24x กำลัง2 6 6บวก6ก็เป็นลบ6ก็เป็นบวก6บวก6กับลบ13ก็จะกลายเป็นลบ 7x ยกกำลัง3ต่อไปเราเริ่มใหม่เลย เราเริ่มใหม่นะคะ เราเริ่มใหม่ก็เหมือนเดิมอีกเอาตัวเดิมนั่นแหละหารตัวหน้าเลย เป็นเท่าไหร่คะ เป็นลบ 7x คูณย้อนกลับไม่คูณช้าแล้วนะ ขอคูณเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะ ลงยาก ลบ 7x ยกกำลัง 3 คูณต่อค่ะ คูณกับลบ 3 ลบลบเป็นบวก 21x ยกกำลัง 2 แล้วก็ลบ 14x ลบกันเป็นบวก 6 เท่าไหร่คะ ลบอะไร ลบ 14 เป็นบวกนะ กลับเครื่องหมายนะ ก็เป็น นะ ก็เป็นอะไร ก็จะกลายเป็นลบ 14 ชักมาได้ 6 เป็นลบ 9x เป็น 3x ยกกำลัง 2 เสร็จแล้วเราก็หารครั้งสุดท้าย เราจะเลือกหารเมื่อไหร่ก็ดูชี้ 2 ตัวนะ ก็คือชี้ตัวหารกับตัวตั้ง ถ้าตัวตั้งเนี่ยชี้น้อยกว่าก็แสดงว่าหารไม่ได้แล้ว 1 หารด้วย 3 หาร 3 ก็จะกลายเป็น 3x กำลัง 2 หารก็หมดไป เอาคูณกลับค่ะ กลับที่เดิมนะ เป็น 3x กำลัง 2 ลบ 9x บวก 6 อ้าวหมด แสดงว่ามีเศษเป็นอะไร เป็น 0 โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเราอยู่ตรงไหนเนี่ยที่เราต้องการ สิ่งที่ต้องการคือตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้แหละ เอาไปตอบกันนะ คราวนี้ เราก็จะได้เป็นจากอะไร จาก 2x ยกกำลัง 4 ลบ 13x ยกกำลัง 3 บวก 28x ยกกำลัง 2 ลบ 23x บวก 6 เท่ากับ 0 เราได้คำตอบจำได้ไหม px แรก เป็น x ลบ 1 px 2 คือ x ลบ 2 และผลหารเมื่อกี้นี้บนหารยาว 2x กำลัง 2 ลบ 7x บวก 3 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์แยกตัวประกอบ 2 วงเล็บได้ก็แยกนะคะ ก็จะได้เป็น 2x x ลบลบ 3 1 โอเคไหม เพราะฉะนั้น x ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบ 1 ตอบ 2 ตอบ 1 ส่วน 2 และตอบ 3 โอเคนะคะ เราก็ได้คำตอบ แล้วนักเรียนอยากได้อะไร อยากได้เซตคำตอบก็ตอบ 1 2 1 ส่วน 2 และ 3 โอเคนะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีงานให้เรียนทำนะคะ สวัสดีค่ะ